ครับผมก็ทางประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดสุโขทัยเชิญสิ่งของพระราชทานช่วยเหลือผู้ประสบอัคคีภัยในพื้นที่จังหวัดสุโขทัย วันนี้เวลา 13:30 นาทีนายสุชาติทีฆสุข ผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดสุโขทัยเป็นประธานในพิธีเชิญสิ่งของพระราชทานของมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์มอบให้กับนายไวยวุฒิงามชื่นอายุ 25 ปี ณ บ้านเลขที่ 73/1 หมู่ที่ 1 ตำบลบ้านกล้วย อำเภอเมืองสุโขทัย จังหวัดสุโขทัย เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น และเป็นขวัญกำลังใจผู้ประสบภัย ให้มีจิตใจที่เข้มแข็ง สามารถต่อสู้กับทุกภัย และผ่านพ้นวิกฤตการณ์ไปได้ โดยเหตุอัคคีภัยนะครับเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 9 สิงหาคม 2566 เวลาประมาณ 16:30 นาทีเป็นเหตุทำให้บ้านเรือนที่อยู่อาศัยได้รับความเสียหายทั้งหลัง
โดยนายสุชาติทีฆสุขผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยกล่าวว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงห่วงใยพสกนิกรที่ได้รับความเดือดร้อนจากภัยพิบัติต่างๆพระองค์ได้พระราชทานความช่วยเหลือในการบรรเทาทุกข์และความเดือดร้อนแก่พสกนิกรของพระองค์ทรงรับสั่งให้เตรียมความพร้อมตามสถานการณ์ต่างๆสามารถให้ความช่วยเหลือได้ทันต่อเหตุการณ์ในการนี้ชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดสุโขทัยได้มอบสิ่งของให้แก่ผู้ประสบภัยมอบเงินสงเคราะห์เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นและเป็นขวัญกำลังใจต่อผู้ประสบภัยต่อไปนะ